สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาให้ชมพระเครื่องสุดยอดประสบการณ์นะครับ ของเกจิที่เก่งอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ ของจังหวัดสิงห์บุรี ได้แก่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสไปไหว้กับ ท่านมานะครับผมที่วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม แล้วก็ได้ไปเช่าบูชาเหรียญล้อแม็ก ปี สองห้าสามเจ็ด รุ่นมหามงคลนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะครับ ที่ตรงตู้ทำบุญวัดนะครับผม อันนี้ทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อมรณะปี สองห้าสี่สอง นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผม อันนี้แบบสวยเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะครับผม เนี่ยครับใบหน้าหลวงพ่อแบบชัดเจนเลยนะครับผม สวยงามคลาสสิกนะครับ นี่ครับผิวแบบกะไหล่เงินเดิมๆเลยนะครับ นะครับ มียันเอกลักษณ์หลวงพ่อแพรตรงจีวรนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อแพร อันนี้เลี่ยมไมคอนเลี่ยมกันน้ำแบบสวยงามเลยนะครับผม อันนี้เป็นให้ดูหลายๆมิตินะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ แท้แบบเบสิกดูง่ายๆเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับหลายๆมุมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ จะเป็นช้างสามเศียรนะครับผม นะครับ สร้างปี สองห้าสามเจ็ด นะครับผม นะครับ สวยงามนี่สวยสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ครับ ผิวไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ระบุปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับผม ออกตรงปีเลยนะครับผม พระเครื่องหลวงพ่อราคายังเข้าถึงได้ แล้วก็ไปทำบุญไปไหว้หลวงพ่อ ก็มีพระเครื่องที่ทันท่านในตู้ วัตถุมงคลตรงในวัดนะครับผม เช่าหาได้สบายใจนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นเลยนะครับ อันนี้ผมก็เช่าบูชามาห้าร้อยบาทนะครับผม พร้อม กล่องเดิมด้วยนะครับเนี่ยครับ มีกล่องให้ด้วยเช่าที่วัด นะครับ เล่นหาเช่าหาได้นะครับ น่า น่าสะสมนะครับผม นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่แบบอนาคตก็ ราคามีโอกาสขยับขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผม วันนี้ก็ นำเหรียญดีๆของท่านมาให้ชมที่ราคาเข้าถึงได้นะครับผม มีโอกาสก็ไป เช่าหาบูชาไปไหว้ท่านได้นะครับ น่ามาพกห้อยขึ้นคอมากๆนะครับผม วันนี้ก็นำมาให้ชมกันมาให้ได้รับฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ